สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อสมค่าป่วยการ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ถูกหัก เพื่อช่วยเพื่อน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดไปดูในคลิปกัน แล้วก็ ช่วงนี้ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัด หรือว่า ซี พี เอฟ หรือว่า ซี พี Fresh Mart นะครับ จะได้ส่งคูปองส่วนลด สินค้าอาหารนะครับ มาให้อสมโดยจะส่งไปยังรพสต นะครับ ก็รอรับนะครับ อสมทั้ง หนึ่งล้านห้าหมื่น กว่าคนจะได้รับคูปองคนละหนึ่งใบ รายละเอียดจะเอาไปใช้ยังไงสำหรับ แลกซื้อสินค้าจะได้ส่วนลดจาก ซี พี Fresh Mart ก็ติดต่อสอบถามจากเจ้าหน้าที่รพสตนะครับ คิดว่าน่าจะถึงภายในอีกวันสองวันนี้นะครับ อสมครับ เนื่องจากทางสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์อสมนะครับ ก็ได้ตัดยอดเพื่อจะหัก ค่าบริการ อสมของเดือนเมษายน ซึ่งค่าบริการอสมจะเข้า สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ตอนแรกบอก ห้า พฤษภาคมเนี่ยมียอดผู้เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน จะหักว่าค่าบริการ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ต่อมานะครับก็มีการส่ง ส่งเพิ่มอสมเสียชีวิต เพิ่มไปยังสมาคมอีกหนึ่งรายนะครับ ทางสมาคมก็เลยหักเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ ก็อสมที่เป็นสมาชิกฌกส ก็จะถูกหักไปช่วยเพื่อนที่เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รายละ ห้าสิบ สตางค์ ค่าบริการของที่ได้รับนะครับ จึงถูกหักที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ รายละเอียดอสมทุกท่านที่เป็นสมาชิก หรือไม่เป็นสมาชิกก็เปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ วิธีเข้าเว็บไซต์ก็ โทรศัพท์ของท่านสมมติ เชื่อมต่อเน็ตเสร็จสรรพแล้วครับ ก็มาที่ Google นะครับ เอามือไปกดที่ Google ตรงนี้นะครับ กดที่ Google ปั๊บ ก็พิมพ์ กดที่ Google ปุ๊บก็เป็นจะมีตัวกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ ก็พิมพ์คำว่าฌกสจุดอสมใส่ตรงนี้แล้วก็กดค้นหานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามือมากดคำว่าฌกสอสมตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเข้าไปก็จะเข้าเว็บไซต์ ฌกสอสม ก็กดหาดูในนี้แหละครับ เอามือกดปุ๊บเลย กด กดตรงนี้ครับ ที่เขาประกาศทุกเดือนตรงนี้ ก็จะเจอข้อมูลว่า หัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์สำหรับอสมที่เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับใครที่จะตรวจสถานะว่าตัวเองส่งใบสมัครแล้วเป็นสมาชิกฌกสอสมสมบูรณ์หรือยังก็มือมากดตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าเว็บไซต์แล้ว เอามือมากดปุ่มสีแดงตรงนี้สถานะ ตรวจสถานะ ฌกสอสมตรงนี้กดปุ๊บตรงนี้ เมื่อกดปุ๊บตรงนี้นะครับตรงสีแดงปุ่มสีแดงตรงนี้ ก็จะเข้ามาหน้านี้อสมที่สมัครฌาปนกิจ สงเคราะห์แล้วก็ใส่เลขสิบสามหลักตรงนี้แล้วก็กดค้นหาถ้าเราเป็นสมาชิกสมบูรณ์ก็จะขึ้นมาว่าเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกก็จะมีตัวหนังสือสีแดงบอกว่ายังไม่เป็นสมาชิกพร้อมด้วยเบอร์โทรเราก็โทรติดต่อได้เลยถ้าเราส่งใบสมัครนานแล้วแต่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ สำหรับเว็บไซต์นะครับจะเอาลิงก์ไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปหนึ่งลิงก์กดเข้าทางลัดเลยนี่ก็ได้นะครับใต้คลิปนี้หรือจะกดเข้าที่คอมเมนต์แรกก็ได้นะครับ ใครไม่อยากเข้าคอมเมนต์แรกก็กดตามวิธีที่บอกนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆให้อสมได้รับทราบ นะครับเกี่ยวกับค่าบริการอสมที่ได้รับไปแล้วและถูกหักนะครับ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่นำเรียนให้อสมทราบวันนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ